คือเก่านะครับมื้อนี้ ขออนุญาตนะครับไลฟ์สดนะครับผมวันนี้เด้อนะครับก็เป็นวันพฤหัสบดี นะครับมื้อนี้วันที่สิบเก้านะพี่น้อง โดนๆนะครับได้มาพ้อกันนะครับผมตรงนี้นะครับ บางคนถามนะครับเซลแปะไปใส่เนาะ <laughs> นะครับพอดีอ่าผมนะครับได้ลาออกจากทางบริษัทเพิ่นแล้วนะครับผมอ่าขายจอห์นเดียร์เนาะแต่ก่อนนะครับผมตรงนี้ก็ เอ่อ ได้มาบอกพี่น้องเฮาบางที่นะครับพี่น้องก็ยังอันโทรมาสอบถามเรื่องรถอยู่นะครับผมตรงนี้ก็ให้คำปรึกษาเรื่องรถได้เด้อพี่น้องนะครับผมตอนนี้ก็ทางบริษัทเพิ่นนะครับอ่า ได้จัดโปรโมชั่นนะครับดีๆนะครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่สนใจรถไถจอห์นเดียร์เด้อนะครับผมในเดือนนี้ก็เห็นว่านะครับเพราะว่าผมติดตามข่าวอยู่นะครับผมทาง เอ ซี เพิ่นก็จัดอ่าโปรโมชั่นแถมอุปกรณ์สามอย่างแต่ว่าเซลล์แปะนี่ออกเลยเด้อครับ นะครับออกจากการเป็นเซลล์ของบริษัทเพิ่นแล้วนะครับแต่ว่าผู้ใดนะครับที่สนใจรถจอห์นเดียร์อยู่นะครับอยากอยากฮู้นะครับรายละเอียดของเรื่องรถนะครับผมว่ารถเป็นสเปคแบบใดก็สามารถโทรหาผมได้นะครับก็ทักทายตอนเช้าๆนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับผมก็มาประจำอยู่ผู้ใดอยู่ใกล้ผมเด้อนะครับผมมาอ่าอยู่ที่อำเภอสังคมนะครับจังหวัดหนองคายนะครับผมพอดีแฟนเพิ่นมาบรรจุอันเป็นข้าราชการอยู่ทางนี้นะครับก็เลยมานำเพิ่นนะครับผมแต่ถ้าไผนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับอยากได้รถไถนะครับเอ่ออยากเบิ่งรถไถอ่าจากแรงมานะครับอยากรู้สเปคนะครับก็สามารถโทรมาหาผมได้นะครับผมให้ข้อมูลเรื่องสเปครถได้เพราะว่าเฮาเป็นเซลล์มาหลายปีแล้วพี่น้องก็เสีย เสียใจอยู่นะครับว่าเออได้ได้ลาออกจากงานเพิ่นนะครับผมเฒ่าแก่ก็ดีแห้งนะครับผมตรงนี้นะครับผมกาเซแปดนะครับกามานะครับไล่ สวดมื้อนี้นะครับทักทายทุกท่านคิดฮอดนะครับคิดฮอดพี่น้องเฮานี่แหละนะครับได้เว้าได้จากันได้ไลฟ์สดนำกันนะครับกะพี่น้องบ้านเฮาบ่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศนะครับเออคือฮอดกันก็สามารถโทรมาคุยกันรายละเอียดเรื่องรถได้เด้อนะครับผมตรงนี้นะครับบางทีอาจจะโทรหาเซลล์ผู้อื่นนะครับน้องใหม่นะครับอาจจะให้รายละเอียดยังบ่ดีพอนะครับก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามนำแปะก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับมื้อนี้นะครับกะอยู่อำเภอสังคมครับมาอยู่นี่นะครับพอดีไปส่งแฟนมานะครับพี่น้องบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีเนี่ยครับผมก็ นะครับคือฮอดสุขุสุคนเด้อครับพี่น้อง <laughs> นะครับผมสุขุสุคนบางคนก็ โทรมาหาผมอยู่ครับพี่น้องโทรมาเล่นนำ ว่าเอ้าแปะอัน เป็นจังไดเดี๋ยวนี้คู่มือนี่นะเออเฮ็ดหยังอยู่กันนะครับ สองเดือนแล้วครับพี่น้องอันหลังจากที่อันออกจากเซลล์มานะครับผมก็ยังบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่นะครับกะ ก็มีการบางทีก็ไปเลี้ยงงัวแน่นะครับที่เฮาอันตุนไว้นะพี่น้องที่เฮาซื้อไว้ตอนเก็บออมรอมริบเฮานะครับผม กะ ไปเบิ่งงัวนำนะครับนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะครับผมตรงนี้นะครับบางเทื่อก็กลับมาอยู่นำแฟนแหน่นะครับเพิ่นยังบ่ได้ให้ไปเฮ็ดงานนะครับแฟนเพราะว่ามันยังบ่คงที่คงทางนะครับตรงนี้เออนะครับก็ หลายๆนะครับทุกท่านนะครับที่อ่าเห็นผมบ่ค่อยไลฟ์สดแม่นบ่ครับเออเพราะว่าสองเดือนที่แล้วก็หลังจากลาออกไปแล้วก็คือเราบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเราก็บ่ได้มาไลฟ์สดให้ฟังนะครับผมตรงนี้แต่ผู้ใดนะครับอยากเบิ่งสเปกรถ เอออยากเบิ่งไว้หลายปีแล้วนะครับเบิ่งไว้หลายปีนะครับยังโทรไปหาเซลส์ผู้นั้นผู้นี้นะครับอาจจะ อ่านให้เรื่องสเปกรถอาจจะบ่บ่ชัวร์แบบนี้นะครับก็สามารถโทรมาคุยกับผมก็ได้เด้อนะครับผมตรงนี้ให้คำปรึกษานะครับแต่ว่าผู้ใดอยากออกรถไปออกที่โชว์รูมเพิ่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ทาง เอ ซี นะครับที่ทางแปรอันประจำอยู่ตะกี้เนาะนะครับก็เพิ่นจัดโปรตอนนี้คืออุปกรณ์สามชิ้น นะครับซื้อแค่รถเด้อครับตอนนี้นะครับแต่ก่อนนะครับตอนเซลแปะไอ้สองเดือนที่แล้วนะครับเพิ่นแถมแค่สองอย่างดันหน้ากับผ่านนะครับแต่ว่าตอนนี้คือแถมฮอดโรตารี่แล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผู้ใดอยากเอารถเก่านะครับมาเทิร์นรถใหม่ก็ยังได้คือเก่านะครับอยากเอารถแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นนะครับคูโบต้ายันมาฟอร์ดไม่หยัง เอามาเทิร์นได้นะครับผมก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับเบอร์เก่านะครับผมผมบ่ทิ่มนะครับเบอร์เบอร์ของผมนี่คือ เป็นเบอร์ประจำเบอร์หลัก เด้อพี่น้องเออโทรหาผมได้นะครับผมเออลูกค้าก็โทรมาโอ้ยแปะเอ้ยมาคือออกไว้ออกว่าเนี่ย <laughs> เฮ็ดจังไดเนาะแฟนมามาอยู่ทางนี้นะครับเพิ่นบ่มีอันคนมาอยู่นำนะครับก็เลยจำเป็นนะครับพี่น้องนะครับผมแต่ว่าอยู่ทางอำเภอสังคมเขาก็ไม่ได้อ่าบ่มีโชว์รูมนะครับของจอห์นเดียร์แต่ว่าอยู่ใกล้สุดก็คืออยู่สาขาบ้านผือเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดผู้ใดที่เบิ่งคลิปอ่าอยู่อ่าอำเภอสังคมนะครับอ่าอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับแล้วก็ท่าบ่อนะครับก็สามารถวิ่งเข้าไปที่อ่า อยู่ที่สาขาบ้านผือได้นะครับผมผู้การแม่นนะครับอยู่หั่นแต่ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้บ้านดุงที่ทางเซลแปะเคยอัน เคยไปประจำอยู่ก็สามารถวิ่งไปได้นะครับพอดีอันเซลเพิ่นมาใหม่หลายคนอยู่นะครับผมน้องใหม่ก็มาเยอะอยู่นะครับผมแต่ว่าผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งนำผู้การแม่นนะครับอยู่อำเภอบ้านผือนะครับผมนี่บรรยากาศที่ทางเซลแปะอยู่นี่มองผมนะครับเออแปะอยู่เอ้าบ่แม่นเซลแล้ว <laughs> นะครับผมเดี๋ยวผมกลับกล่องให้เบิ่งนะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศที่ อ่าที่เคยถ่ายนะครับมาพาหมามาเล่นอยู่นี่นะครับผมเป็นบรรยากาศนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งไอ ประเทศนะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับพี่น้อง นะครับมันก็อยู่ใกล้ๆนึงนะครับพายเรือไป อ่าที่เซลแปะอยู่ไอ อัน มุกดาหารนะครับอยู่บ้านเกิดเมืองนอนนะครับอยู่มุกดาหารนะนะครับไอ้มันบ่ใกล้ปานนี้ครับพี่น้องอันนี้ใกล้ๆนึงครับผมเอออันนี้เลี้ยวไปก็เห็นนะครับพี่น้องฟังพุ่นนะครับนี่ก็บรรยากาศดีครับช่วงเช้าๆนะครับพี่น้องเซลแปก็ออกมานะครับพอดีมาส่งแฟนนะครับกะเออนี่แหละครับมาเบิ่งบรรยากาศดีๆตอนเช้าๆนะครับผมตรงนี้นะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับที่ขึ้นฮอดบ้านนะครับผู้ใดก็ขึ้นฮอดบ้านเหมือนเนาะอยากมาอยู่บ้านอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้นะครับผมแต่ว่าอยู่ไอ้ด้านหลังด้านพุ่นนะครับเป็นภูภูเขานะครับมองแฟนผมอยู่ผมบ่ได้อันไล่สดให้ฟังเนาะนะครับผมตรงนี้นะครับนี่บรรยากาศแม่น้ำโขงนะครับเริ่มน้ำเริ่มขึ้นนะครับเออน้ำเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับก็เป็นอันนี้เป็นจุดถ่ายอันถ่ายรูปนะครับจุดรีวิวถ่ายรูปนะครับแล้วก็มันจะมีอีกอยู่ครับพี่น้องอยู่ปูนนะครับตัวอำเภออันนี้อยู่นอกชั้นชั้นอำเภอด้วยครับตรงนี้นะครับผมก็สามารถที่จะไอว่าง่ายๆคือนะครับผมผู้ใดมาเที่ยวอำเภอสังคมตอนนี้เงาะเด้อนะครับพี่น้องเอ่อผู้ใดอยากมากินเงาะนะครับผมก็สามารถที่จะมาอยู่ที่อำเภอสังคมได้นะครับเงาะเพิ่นก็ขายนะครับกิโลละนะครับกิโลละสามสิบบาทนะครับถ้ามารับไอ้รับอยู่หน้าหน้าไอ้หน้าสวนนะครับพี่น้องเออนะครับผมนี่นะครับเงาะอยู่ที่อำเภอสังคมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวกลับกล่องก่อนนะครับมาหาเซลแปะก่อนนะครับผมก็ทักทายนะครับคิดฮอดนะครับพี่น้องนะครับที่เอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับติดตามเซลแปะเนาะติดตามมานะครับในมื้อนี้ก็ได้มาทักทายตอนเช้าๆนะครับขึ้นฮอดแห้งก็เลยไล่สดกันไปนะครับผมนี่นะครับก็อ่าตอนนี้ก็อ่าเซลแปะก็หาช่องทางนะครับผมหลายหลายช่องอยู่นะครับผมบ่ว่าจะเป็นทาง YouTube แน่นะครับอยู่ในเพจแน่นะครับช่องอ่าต่อต่อแน่นะครับหลายอย่างนะครับพี่น้องที่เราสามารถเข้าไปติดตามบางทีก็อาจสิอ่าเล่นตลกแน่นะครับพี่น้อง <laughs> นะครับผมก็บ่มีเวียกเนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะเออบ่ได้อันนั้นนะครับก็นี่แหละครับผมก็ชีวิตของแต่ละคนนี่ก็เฮากำหนดบ่ได้เด้พี่น้องมันมันอ่าพุ่นอยู่ทางเทิงพุ่นน่ะเพิ่นกำหนดให้เฮาเนาะจักสิมาแบบใดเพียวแปะก็เป็นเซลล์อยู่ดีคือออกแบบนี้นะครับบางคนถามนะครับผมก็เรามีความจำเป็นนะครับพี่น้องมันมีความจำเป็นแฟนมาสอบครูได้บรรจุได้อยู่ทางนี้นะครับก็เลยลาออกจากเพิ่นนะครับมาพี่อันก็ยังว่าอยู่มีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสนะครับพี่น้องก็สามารถอ่าผมก็อยากไปเฮ็ดงานคือเก่านะครับก็ขายรถไถคือเก่ามันม่วนเนาะเออได้เว้ากับพี่น้องนะครับได้ เว้าพูดคุยกันนะครับผมตรงนี้นะครับก็อยากพี่น้องทั่วประเทศละเอานะครับผมบางที่ก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่ทางอิสราเอลอยู่ทางเกาหลีเนี่ยนะครับที่เพิ่นเบิ่งนะครับอยู่ต่างจังหวัดนี่หลายพูดนะครับส่วนมากทักทายกันมาหากันนะครับพี่น้องเอามื้อนี้นะครับสำบายดีสุขุสุคนนะครับผมก็มาแจ้งบอกนะครับผู้ใดยังอยากได้รถอยู่กะโทรหาผมโลดนะครับเบอร์โทรกับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม แปด หนึ่งเด้อนะครับอยากคุยเรื่องรถรายละเอียดเรื่องรถนะครับแต่ว่าโปรโมชั่นกับทางบริษัทเพิ่นก็จัดคือเก่านะครับพี่น้องเพราะว่าเจ้าแปะก็ติดตามทางบริษัทเพิ่นอยู่นะครับเฒ่าแก่เพิ่นใจดีแฮงโทรถามอยู่ว่าโอ้ยอันเป็นจังใดเนาะไปไปอยู่ทางอันอำเภอสังคมนะครับเซลแปะก็ได้นะครับผมก็เลยว่ายังบ่มีงานเลยครับเฮียบอกเพิ่นนะครับเออเพิ่นก็เลยบอกว่าเออถ้ามีคนสนใจรถกันบอกมาโลดละวันนะครับนี่ก็ยังติดต่อนะครับผมติดต่อเพิ่นอยู่นะครับผมตรงนี้นะครับโอเคครับมื้อนี้สำบายดีสุขุสุคนนะครับเออเซลแปะก็ยังคืนฮอดเด้อคืนฮอดพี่น้องบ้านเฮานะครับบ่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เด้อนะครับบ่ทิมบ่ปากันนะครับพี่น้องก็คือโทรหาผมได้นะครับบ่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ออกรถกับผมแล้วนะครับคือว่าโอ้ยเซลแปะคือหนีจากกันบ่ครับก็คือว่าโทรหาผมได้เดี๋ยวผมจะติประสานงานกับทางสร้างทางอันทางบริษัทเพิ่นให้เองก็ได้ถ้าลูกค้าลูกค้ายังบ่ฮู้จักเบอร์โทรทางบริษัทนะครับผมตรงนี้นะเออก็ยังคุยกันได้อยู่เด้อนะพี่น้องก็โทรหาผมได้บ่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับก็ทักทายกันได้นะครับบ่ว่าจะผมออกจากงานแล้วก็ยังคุยได้นะครับเรื่องรถเพราะว่ามันมันใส่ memory แล้วแม่นบ่เขาว่า <laughs> โอเคครับเอออยากได้รถมือสองนะครับสภาพสวยๆนะครับก็มีเด้อพี่น้องราคา สองแสน กว่าเกือบ สามแสนแม่นี่นะครับก็มีคือกันนะครับเพราะว่าลูกค้าที่ออกรถกับผมเพิ่นก็ทักมาหาอยู่นะครับทักมาอยากให้ขายรถให้ก็มีนะครับผมตรงนี้นะครับก็สามารถโทรหาผมได้เดี๋ยวผมส่งรูปให้เบิ่งนะครับใครใครอยากได้รถบ้านนะครับก็สามารถโทรมาหาผมได้เด้อนะครับเพราะว่าผมออกจากบริษัทเพิ่นแล้วก็ผมเป็นเซลล์ร้อยแล้วป่านนี้ <laughs> เป็นเซลล์ล่องร้อยแล้วครับว่าเออขายซัมเมอร์ปีแล้วพี่น้องเออขายหมดนะครับแต่ว่าพอดีลูกค้าที่ออกรถนำผมนี่แหละเพิ่นทักมานะครับเพิ่นจะขายรถนะครับพี่น้องเพิ่นจะขายรถสภาพสวยๆนะครับเออมันจะมีรถเอ่อสี่สิบ สี่สิบห้าทักมามือว่านเมื่อก่อนนี่นะครับผมรถสี่สิบห้าแรงมือสองรถบ้านนะครับผมรถก็ปีหก หกสามนี่แหละทักมาหาเซลแปะอยู่นะครับผมว่าอันฝากเด้อเกิดว่ามีอันผู้ใดสนใจแบบนี้ครับก็สามารถไปเบิ้งรถได้ครับพี่น้องเออสามารถไปเบิ้งรถได้แต่ว่าเซลแปะบ่บ่ได้ถ่ายเบิ้งนะครับอยู่ไกลเพิ่นนะครับเพราะว่าเฮาอันรถนะอยู่อุดรครับพี่น้องเออรถรถอันรถบ้านนะอยู่อุดรนะครับผมพี่น้องก็เบิ้งแบบนี้แหละครับบางคนก็โทรมาถามว่าเซลแปะถ้ามีอันรถอ่ามือสองที่ บางคนเพิ่นลูกค้าผมก็บางทีอยากปล่อยแบบนี้นะครับ อยากปล่อยออกนะครับ อยากปล่อยให้ยึดแบบนี้เพิ่นก็โทรมาให้คนอ่าเปลี่ยนสัญญาต่อก็มีนะครับ พี่น้องนะครับผมก็สามารถทักโทรหาผมได้เด้อนะครับผมเพราะว่าผมก็เมมเบอร์โทรลูกค้าไว้นะครับ เมมไว้ว่าเออเพิ่นสนใจรถบ้านเด้อแบบนี้นะครับ เวลารถบ้านเขาเข้ามาผมก็สิโทรบอกนะครับผมตรงนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่น้องนะครับ ฝากกดกระดิ่งผมให้ผมเด้อนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างแจ้งเตือนเวลาผมไลฟ์สดนะครับผมบางทีอาจจะไม่ได้เห็นเรื่องรถนะครับ พี่น้องบ่เห็นเรื่องรถนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนมากนะครับ บางทีอาจจะไลฟ์สดนะครับ อยู่ธรรมชาตินะครับผมเพราะว่าเซลแปลบ่ได้เห็นงานแล้วนะครับ ผมตรงนี้นะครับคิดถึงก็โทรหานะครับ ผมก็เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม แปด หนึ่งนะครับยังคือเก่านะครับผู้เก่าผู้เดิมด้วยพี่น้องนะครับคือทอดคือเก่านะครับโอเคครับวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวมัน เดี๋ยวคนอยู่บ้านสิท่า <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับสบายดีนะครับขออภัยเด้อที่ ไหว้แค่มือเดียวนะครับผมขอบคุณครับนะครับผม